สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค ซื้อฮานอย เพื่อหาค่ากับข้าว ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปฮานอยเด็ดจริง จากผมธงชัยมหาลาภหรืออนครนะครับอนครหวยฟรีช่องนู้น ตอนนี้ไม่ค่อยได้ลง เดี๋ยวจะลงอย่างอื่น วันนี้ฮานอยก็เข้าเหมือนเดิมนะฮะก็เข้าเหมือนเดิม เข้าสามฮานอย แล้วก็เลขวิ่งจะปกติกับ วี ไอ พี โดดลงไปออกที่เฉพาะกิจ ถ้านับมัดรวมก็สี่ฮานอยแต่เราไม่มัดนะฮะ แค่สามฮานอยก็พอจะได้ค่ากับข้าวกันแล้วนะฮะพอจะได้ค่ากับข้าวก็แล้ว <coughs> วันนี้ลืมแขวนพระออกกำลังกาย ลืมมาสองวันปลาทูแพงปลาทูหน่อยแรกแพงแต่ก็มาออกกำลังกายห้าร้อยเมตร ก็ได้ค่ากับข้าวมานิดหน่อยวันนี้ลาวก็เป็นไปตามคาดแปดสาม <laughs> ล่างสามสี่เจ็ดหรือสามเจ็ดสี่บนลืมไปแล้วหวยตัวเองหวยลาวนะเข้าเต็มเต็ม ทำได้สามแปด กับสี่หกและเจ็ดสอง รวมแล้วหกตัว แต่ว่า ไม่เอา ก็เลย อด อด อดข้าวกับข้าว อดไม่ว่า <laughs> ปลาทูแพงตั้งหาก อย่างว่าแหละ ตามกระแสฮะตามกระแส หกกระสุนดังเหลือเกิน หกกระสุนดังมากหกศูนย์ศูนย์หก แต่หกมันไม่มา มันมาสี่ สามแปดเต็มเต็มไม่เอา เลขหกตัวมาทำสิบห้าชุดเข้าบนเข้าล่าง สิบห้าชุดเข้าบนเข้าล่าง แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่เอา ก็เลยอดไปตามระเบียบ ก็คงจะเข็ดเพราะว่า ผมทำหวยลาว เจ็ดงวด เข้าห้างวด ประมาณนะฮะ บางทีก็เข้าหกเลย บางทีก็เข้าเจ็ดเลย แต่ว่า หวย ลาวนั้น ก็รู้รู้กันอยู่นะฮะ รู้รู้กันอยู่ สองสองจะออกบ่อย <laughs> นี่นะฮะ ฮานอยวันที่ยี่สิบห้าเดือนสองหกห้าเมื่อวาน ที่ให้ไปก็พิเศษเฉพาะกิจวิ่ง สี่กับเก้าระวังหก แล้วก็ปกติ วี ไอ พี วิ่งห้ากับศูนย์ วี ไอ พี กับกับปกตินั้นมาทั้งคู่ฮะ ศูนย์มาปกติห้ามา วี ไอ พี ส่วนสี่กับเก้าระวังหก พิเศษและเฉพาะกิจ ข้างบน พิเศษ ออกอะไรล่ะ สามเก้าหก เก้าหกก็เข้าตรงๆตรงนี้ เนี่ยระวังหกกับเก้า เก้าหกจริงๆข้างล่างก็สองเก้า ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างและตัวเจาะ ก็ใครวิ่งเจาะรูด รับไป เข้าตัวเจาะด้วยนะฮะ ส่วนปกติ เข้าศูนย์นะฮะเข้าศูนย์ วี ไอ พี เข้าห้า ทีนี้ก็มาวันพรุ่งนี้ คือวันที่ยี่สิบหกนะฮะยี่สิบหกหวยฮานอย ยี่สิบหก เดือนสองหกห้าพิเศษและเฉพาะกิจ วิ่งหกกับเจ็ดนะฮะวิ่งหกกับเจ็ด ระวังเก้านะฮะระวังเก้าเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันชอบมาด้วยกัน ตัวเจาะก็มีหกหนึ่งหกศูนย์สามหก หกสี่ เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่นะฮะ อย่าลืมจับสามตัวนะนะพวกนี้ จับสามตัวได้ เอาหกกับเจ็ดตั้ง นี่ก็เอาอะไรใส่เอาศูนย์ใส่หนึ่งใส่ สี่ใส่สามใส่ ก็แค่นี้แล้วก็ตัดเอา ตัดเอาหกสามสี่ใส่ไปบ้างก็ได้ เจ็ดสามสี่ใส่ไปบ้างก็ได้ ฟุกฟุกมันมาเองอะ รอลูกฟุกอย่างเดียว โชคดีก็รับปีจอไป วันนี้ สายรายงานมาว่า คนนู้นก็ให้สี่คนนี้ก็ให้สี่ สี่ห้าเจ้า ตรงกันหมดเลยสี่ ตกใจ เพราะผมลงตั้งแต่สองทุ่ม แต่พวกที่ให้สี่ที่หลังนี่ ใกล้ๆใกล้ๆหวยออกตอนเย็นใกล้ๆสี่โมงเย็นเขาถึงจะลงให้กัน ไม่รู้มันตรงกันได้ยังไง ก็ตามนั้น <laughs> หน้าแตกกันมาตามๆกันสี่ไม่มา <laughs> พรุ่งนี้ปกติและ วี ไอ พี วิ่งสามกับสองนะครับสามกับสอง ก็มีสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามสี่นี่ก็สวยนะ เลขพี่น้อง สองเก้า สองหนึ่ง สองหก สองสี่ ก็ ไปตามนี้นะฮะไปตามนี้ ก็หวังว่า คงจะไม่ตรงกับใครอีกนะ ถ้าตรงอีก ก็จะหยุดสักพักหนึ่ง จะหยุดสัก ห้าหกวัน ทำเฉพาะส่งให้ในกลุ่มพอ ไม่ใช่ในกลุ่มเสียตังค์นะ กลุ่มพวกพวก มีสมาชิกเสียตังค์อยู่สองคนมั้ง แต่ก็คุ้มนะฮะเอาไปวิ่งเอาไปรูดกันเนี่ยคุ้ม โดยเฉพาะวิ่งออกกำลังกายร้อยเมตรห้าร้อยเมตรพันเมตร มีแรงหน่อยก็ กดไปสองสามพันเมตรหมื่นเมตรก็ได้ เคล็ดลับ วิ่งก่อนหวยออก สักสิบนาทีนะฮะ สักห้านาทีสิบนาที อย่าไปวิ่งแต่เนิ่นๆนะฮะเหนื่อย เหนื่อยและแพ้ด้วย แต่ถ้าวิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆถึงเส้นชัยใกล้ๆสี่โมงเนี้ย ท่านมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ได้ค่ากับข้าว ถ้าวิ่งหมื่นเมตรก็กินไปสองปี วิ่งพันเมตรก็กินไปสองเดือน วิ่งห้าร้อยเมตรก็กินไปครึ่งเดือนถ้าวิ่งร้อยเมตรก็วันเดียว ได้ปลาทูเข่ง ถ้ามาคู่ก็ได้สี่เข่ง ก็กินได้สองวันสามวัน <laughs> อย่าลืมนะฮะใครอยากจะร่วมกันทำบุญซื้อกระเบื้อง เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับ เล่นหวย ให้ว่าทำยังไงถึงจะมีโชคมีลาภในวันหวยออก คนที่จะถูกหวยได้บ่อยๆนั้น หนึ่ง รอบบ้าน โดยเฉพาะหน้าบ้าน ต้องสะอาดนะครับ วันหวยออก กวาด หน้าบ้านถ้าเป็นปูนเป็นอะไรก็ล้างซะ ล้าง เอาสิ่งไม่ดีออกไปเอาสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในบ้านเวลาลมพัด ก็พัดแต่สิ่งดีๆเข้าบ้านโชคลาภ บ้านใครถ้าสีหมองๆนะฮะ มีคราบดำๆดำด่าง สีกระป๋องละห้าหกร้อยบาทถ้าเป็นตึกก็ กระป๋องเดียวก็ ชั้นเดียวนะฮะเต็มที่ก็กระป๋องครึ่งก็ไม่ถึงพัน ก็ทาซะให้ใหม่กริบๆ ของสวยเทวดาชอบนะ ถ้าบ้านใดมีคราบดำๆนั้นผีชอบ อันนี้เรื่องจริง สังเกตที่ตึกร้างเนี่ย ตึกไม่ร้างหรอกแต่ว่าตึกดำๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้เห็นเจ้าของบ้านหรอกนอนป่วยอยู่ข้างใน ทาวน์เฮาส์ก็เหมือนกันนะ บ้านไหนทาวน์เฮาส์สวยทาสี บ้านนั้นเนี่ยเช้าเช้าเย็นเย็นจะเดินมาออกวิ่งกำลังกายกัน แต่บ้านไหนดำปึ๊ด บ้านนั้นก็นอนเป็นคนขี้เกียจนอนอยู่กับบ้าน เพราะว่าเป็นโรคเบาหวานมั่ง เป็นโรคความดันมั่ง นี่คือเรื่องจริงนะ นี่คือเรื่องจริง ที่ผมผ่านผ่านมา ตื่นมาตอนเช้าวันหวยออกเอาน้ำถวายพระพุทธ ซื้อดอกไม้มาถวาย สวดมนต์สักสิบนาที อย่าพูดคำหยาบ อย่าด่าลูก แค่นั้นนะฮะ แล้วก็สวด เมตตาราโพนโสมิยะอาหาพุทโธ สักเจ็ดจบ เก้าจบนะฮะ รับรอง มีโอกาสถูกหวย ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องบ้าน บางคนโอ้โห ขับรถแล้วไม่อยากจะพูด มีที่นาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่หลังคาสังกะสี ไม่ใช่เก่านะฮะ แต่เก่าเก่า บางคนบอก เนี่ยสองปีแล้วไม่เคยถูกหวย <laughs> สามปีไม่เคยถูกหวยบอก เออก็จริงอ่ะ เพราะว่าอย่างที่ผม มีประสบการณ์มาเนี่ย โอ้ อ่ะ อย่าลืมนะฮะ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ ทำไปตามสูตรนะครับ ทำไปตามสูตร อย่าโลภนะครับ อย่าโลภ ออกกำลังกายอย่างเดียวพอ คลิปนี้สวัสดีครับ